ฝึกสติรู้ นั่นอย่าไปตรงใจไปตามมัน ให้พิจารณากายอย่างเดียวนั่นแหละ พิจารณากายอย่างเดียวอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเห็นกายขึ้นมาชัดเนื้อมันนี่แหละนั่น เห็นกายชัดต่อไปจะ มันเห็นกายชัดมันจึงเริ่มแยกกายแยกธาตุแยกขันธ์แยกดินแยกน้ำแยกลมแยกไฟคนละส่วนละส่วนของมันลงไปนะ มันจะเห็นเป็นกองกระดูกขึ้นมากองอยู่แล้วแยกอีกกองแล้วแยกอีกกองเขาเรียกว่าทำให้ชำนิชำนาญ นะทีนี้ไม่เมื่อมันชำนาญแล้วก็นั่งมันก็แยกมันยืนแยกมัน นอนก็แยกมันอย่างนั้นมันเป็นของมันนะมันชำนาญ ต่อไปจะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณที่นี่ นะนั่นเป็นอย่างนั้นแหละจิตมันกำหนดอะไรก็รู้เท่านั้น จะกำหนดอะไรก็รู้ทั้งหมดเลยนะมันจะกำหนด พิจารณาแยกธาตุแยกธาตุขันธ์ดินน้ำไฟลมมันก็แยกออกมาไปนั่น มันก็รู้เป็นของมาจริงที่นอกเหนือกว่าวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเลย คำว่าญาณรู้แจ้งโลกรู้เห็นพร้อมกันเลยทีนี้ กำหนดอยากรู้อะไรก็ นั่นไอ้ตัวนั้นก็เกิดให้เราเห็น ในความรู้ก็ขึ้นพร้อมกันเนี่ยรู้เห็นนี่ขึ้นพร้อมกันเลยนั่นท่านเรียกว่า ทั้งรู้ทั้งเห็น มันก็ดับเดี๋ยวนั้นเลยนะรู้เห็นก็ดับเดี๋ยวนั้นเลยมันไม่เอาใส่ใจ เนี่ยเพราะใจไม่ปรุงแต่ง นั่นท่านเรียกว่าใจมันรู้อะไรท่านเรียกว่าอยู่กับผู้รู้ นั่นแหละคือตัวรู้แหละนั่น ไม่เอาตัวที่ไม่รู้ที่เป็นรู้เห็นมามันบอกเป็นของไม่จริง มันก็เกิดดับเกิดดับของมันนั่นทุกอย่างเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันอันนั้นท่านเรียก ที่ไอ้ตัวรู้มันไปยึดเอาของที่มันรู้มาเห็นมามันไม่เอามาใส่ใจ นั่นแหละว่าจิตมันหลุดพ้นออกจากกองกิเลสตัณหา หลุดพ้นจากการคิดจากปรุงแต่ง นะมันถือว่าเป็นธรรมชาติเขามีเขาเป็น จะไปยินดียินร้ายทำไมล่ะ นี่แหละ นี่เขาเรียกจิตใจมันปล่อยวาง ปล่อยให้ใจว่างไม่ส่งไปตาม ที่เขามีเขาเป็นที่ไปรู้ไปเห็นมามันก็ปล่อยวางไปหมดมันไม่เอามาใส่ใจนั่นแหละ เขาเลยใจมันปล่อยวางได้ นะใจมันบอกว่าทุกอย่างนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั่นนั่นนะ อันนี้เรียกเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของใครไม่ใช่บุคคลเราเขา สิ่งมีสิ่งเป็นอยู่อย่างนั้นนั่นท่านเรียกเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทีนี้อนิจจังคำว่าอนิจจังคือไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปนั่นนะ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นไม่เห็นนะ อันนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว สว่างมาก็ดับไปนะมันก็ไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นตั้งก็ดับไปนะ มีอะไรเที่ยงนั่นแหละถ้ารู้แล้วก็ปล่อยวางนั่นถ้ารู้เห็นก็ปล่อยวาง ใจมันรู้พอรู้ใจมันรู้ ไม่เอา มันก็ปล่อยวางปล่อยวางนั่นแหละ เมื่อมันปล่อยวางได้มันก็เบาเดี๋ยวใจเบากายเบาน่ะนะ มันจะไปยึดเอามาแบกทำไมล่ะ จะมาถือถ้าเอามาปั๊บเดี๋ยวก็หนักเดี๋ยวนั้นเลยมันก็รู้แหละถ้าเราไปยึดเอาตัวที่เราเห็นมาก็หนักใจก็หนักอึ้งขึ้นทันทีเลยนะ มันก็รู้นะเราจะเอามาทำไมก็บอกนะใจมันก็สอนมันเอง ใจมันก็สอนเองแหละ จะเอามาทำไมรู้มันหนักจะเอามาทำไม นี่จะเป็นหนักมารู้กี่ภพกี่ชาติก็เห็นนั่นแหละนั่นแหละ ขณะที่ขาดสะบั้นลงนั่นแหละสว่างสวยทั่วไปเลยนั่นนั่นนะ เนี่ยต้องบอกให้ทำทำทำนาน ฝึกให้ชำนาญมันเราแยก อันนี้ดินน้ำไฟลมเนี่ยแยกกองดินอันนี้กองน้ำมันขนผมเล็บฟันเนื้อหนังแยกเป็นคนคนละส่วนไป นั่นมันต้องหาตัวเงียนว่างเปล่านั่นแหละ นั่นคือความว่างเปล่าแล้วก็ไม่คิดเลยทีนี้ มันไม่คิด คือเขาเรียกว่าไม่ปล่อยจิตออกไปทางนอกไม่ให้ทุกข์ เนี่ยมันก็จิตมันออกไปนอกถ้ามันออกไปเมื่อนอกอะไรก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละนะ ถ้าเราจิตเป็นสมุทัยยังส่งนอกอยู่ยังเป็นสมุทัยอยู่ นั่น มันก็ไม่คิดแต่พอไม่คิดมันก็มีสมุทัยเกิดขึ้น ทุกข์ก็ไม่เกิดนี่นะ นั่น นั่นท่านเรียกว่านิโรธตัวดับทุกข์เลยนะ มันไม่ส่งใจไปตาม สมุทัย มันก็ดับทุกข์มันเองนั่นแหละ แต่นี่เราส่งไปตามนะเมื่อ ส่งกระแสจิตไปตามสมุทัยเนี่ยนะทุกข์มันเกิดขึ้นทันทีนั้น ถ้าไม่ส่งไปปั๊บ มันก็หยุดคำว่านิโรธวางเฉยเลยจนมันรู้เลยตัวนิโรธเข้าไปดับทุกข์นั้น ท่านก็เลยว่ามรรคเกิดขึ้นเลยทีนี้ มรรคผลนิพพานรู้นะมรรคผลนิพพานคืออะไรนั่น มรรคคืออะไรผลคืออะไรนิพพานคืออะไรนั่น มันถึงรู้ว่านิพพานเป็นหนึ่งนะ ไม่มีสองไม่มีสามเลยนะ หนึ่งเดียวเลยนิพพานนั่นแหละ บางคนบางท่านเร็วๆนี่นิพพานศูนย์ อันนี้ก็ไม่ผิด เพราะไม่มีตัวเลขไปเติม อันท้ายต่อหน้า เพราะไม่มีหนึ่งเติมท้ายต่อหน้าสองสาม นิพพานศูนย์ แต่หลวงพ่อเป็นหนึ่งเดียวเลยนะไม่มีสองเลยหนึ่งยังอยู่นะ หนึ่งเดียวเลยนั่นแหละ พรหมเนี่ยเป็นสองสวรรค์เป็นสามลงมาลองมา อ่าสี่โลกมนุษย์ห้า กระภูมินรกนั่นเห็นไหมล่ะ มันมีอย่างนี้เนี่ยนะ เป็นขั้นเป็นตอนนะถนนนิพพานหนึ่ง พรหมโลกสองสวรรค์สาม มนุษย์สี่ นรกห้าเห็นไหม มีห้าอย่างนี่แหละที่มันจะไปกันนะ นั่นที่บอก ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่นี่
ครับ
เห็นไหมล่ะ แต่ครูบาอาจารย์มาหลวงท่านก็เรียกว่านิพพานศูนย์ยังมันเอามาสูอันนี้ก็ศูนย์ก็ไม่เถียง คำว่าศูนย์ไม่มีอะไรไปต่อท้ายมันเติมหน้ามันต่อท้ายมันนั่นแหละนะ เลขศูนย์เนี่ยถ้าต่อไปหนึ่งก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะถ้าต่อ ถ้าต่อศูนย์ข้างหน้าเอาต่อหนึ่งข้างหน้าเป็นสิบเลยนะนั่นนั่น นั่นนะถึงนี้ เป็นศูนย์มันไม่มีอะไรไปเจอปนศูนย์นั่นนะ อย่างนั้นแหละ แต่คำว่าหนึ่งเดียวเนี่ยมันมีภพเดียวหนึ่งเดียวภพเดียวไม่มีอะไร ไปให้มันเป็น <coughs> เที่ยงถ้าเรียกว่านิพพานเที่ยงเที่ยงเป็นหนึ่งเดียว นะ โอ้โหเห็นแล้วมันเที่ยงอะไรอย่างนี้เหรอนี่นิพพานเที่ยงอย่างนี้เหรอเดี๋ยว นี่นะอัศจรรย์ทางใจอย่างบอกนะ นี่บอกเมื่อเราดับขันธ์อะไรแล้วก็เรามาอยู่นิพพานแน่นอนนั่นก็รู้มันอีกใจ จิตมันรู้มันเองแหละ
ครับ
มันรู้มันแล้วถ้าเราตายแล้วดับขันธ์มาแล้วก็จะมาอยู่นี่จิตเรามาอยู่นี่แหละเพราะ เรารู้ว่าทุกอย่างนะเป็นอนิจจังกับความเที่ยง นั่นอันนี้ก็เป็นตายแล้วหายสาบสูญเป็นอนัตตา แต่ว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตนมันสาบสูญไปแต่ไปก่อภพก่อชาติใหม่คือตัวไม่รู้นี่แหละ ท่านเรียกอวิชชา มันมีพ่อมีแม่คือตัวไม่รู้เป็นพ่อเป็นแม่ของมัน เป็นแดนเกิดของมันตัวเนี่ยตัวอวิชชานี่แหละ นี่ท่านให้เรียกว่าดับดับอวิชชาคือตัวไม่รู้นี่แหละ คือตัวรู้เกิดขึ้นนั่น แต่เมื่อตัวรู้เกิดขึ้นแล้ว อะไรจะไปสามารถทำลายไม่ได้มันรู้ทุกอย่างนั่น เนี่ยมันรู้อ่ะนี่รู้ขี้เหม็นมันจะไปจับทำไม เนาะ แต่คนไม่รู้ก็เหมือนเด็กนั่นแหละนี่เราเป็นคนโตแล้วนี่รู้ขี้เหม็นจะไปจับทำไมเด็กมันไม่รู้นั่น เปรียบดูสิเด็กไม่รู้ก็เล่นขี้กินทั้งขี้ตัวเองเห็นไหม นี่แหละ ตัวอวิชชาเลยตัวไม่รู้นี่นะ ก็เลยสนุกสนานเห็นไหมแต่งานแต่การเขาเรียก เรียกว่าเป็นยาเสพติดเมื่อมันเข้าไปแล้วมันติดสัมพันธ์ไปเลยเห็นไหมมัน มันตัวก่อภพก่อชาติอะไรทีนี้นะ พอมันเสพก็ไปโอ้โหอร่อยนะ อะไรมีครบผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลครบเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ เสพก็ไปไม่ว่าหญิงว่าชายนะมันเมามันไปเลยเห็นไหม โอ้สนุกสนานลืมบ้านลืมพ่อลืมแม่ลืมพี่ลืมน้องไปเลยเห็นไหมล่ะนั่น ลืมเกิดลืมแก่ลืมเจ็บลืมตายนี่ เห็นไหมล่ะลองคิดพิจารณาดูโอ้ยมันเมามันตัวนี้ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์
เป็นจริงเลยครับ
อ่าเห็นไหมล่ะ เมามันเลยนะ ลืมเป็นลืมตายลืมพ่อแม่พี่น้องลืมลูกลืมหลานไปเลยนู่นแหละนั่น มันคิดถึงกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยทีนี้
ครับ
อ่าเห็นไหมล่ะก็ใจโน่นเห็นไหมล่ะ นี่ในพิจารณาร่างกายเนี่ย นี่เขาเรียกว่าร่างกายมันคิดถึงกันไหม ไม่คิดถึงนะร่างกายมันรักเราไม่ไม่รักกัน ในใจโน่นผูกพันเห็นไหมล่ะ นั่นเป็นไง เจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายมัน เราบังคับมันได้มันยังแก่ยังเจ็บยังตายอยู่เราเอาตัวนี้ที่มาสอนใจเรา เขาเรียกว่าเอาปัญญามาสอนใจก่อน ให้มันเห็นตามสัจจะความจริง ของจริงมันมีอยู่นี่ต้องมาสอนมันมันไม่ยอมรับกิเลสไม่ยอมรับ ต้องสอนมันหนักเข้าไปเรื่อยเลยฝึกมันหนักเข้าไปเลยนี่ เป็นต้นชอบอะไรมันอย่าไปเอาให้มัน ก็เหมือนว่า กินนี่จะเอาองค์มันตินมันตรงมันตินมันกินไม่ต้องกินมันแหละนั่นเนี่ย มึงอยากกินแล้วไม่ต้องกินให้มึงเลยนี่ฝึกว่าไปเถอะ กาแฟกาแฟมึงกินแล้วไม่ต้องกินให้มันเลย <coughs> นี่เราก็ฝึกใจ ไม่ใช่เขาอะไรมาฟาสวะปามสวะปามเนี่ย มันจะไปรู้อะไรเนาะ นั่นแหละนี่วิธีฝึกตนทรมานตน เป็นอย่างนั้น นี่ก็เริ่ม สอนใจเข้าไปฝึกเข้าใจเข้าไปนั่น ถ้าไม่เห็นโทษเห็นภัยได้ดีนะ นี่แค่อดอาหารไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไรได้ล่ะนี่นะ แค่นี้ทำไม่ได้อดไม่ได้นะ ตายแล้วที่นี่นะ <laughs> นั่นแหละ ทั้งฝืนฝืนมัน ฝืนให้มันได้